Hello ตอนการล่าสมบัติกระป๋องใส่ในนี้เจ้าใส่ในนี้แล้วก็กระดาษใส่ในนี้อ๋ออ๋อมันคืออะไรนะอ๋อนี่มันแผนที่ขุงสมบัตินี่นาะอ๋ออ๋อ พออตีนายจะไปหาจริงๆงั้นเหรออะไรเหรอสมบัติไงนายมีแผ่นที่สมบัตินี่นะนี่นั่นเหรอฉันไม่แน่ใจว่าจะใช่แผ่นที่สมบัติจริงหรือเปล่านะสิมันคือแผ่นที่ขุมสมบัติอย่างแน่นอนถ้างั้นฉันควรจะทํายังไงดีล่ะเราสองคนก็ต้องไปหาสมบัติไงล่ะรู้กันแค่นายกับฉันเท่านั้นนะืม ไมนายมาช้านักหรอฉันมืแต่จะเรียมของอยู่นะสิอ๋อว่าแต่ว่าเราต้องไปที่ไหนกันงั้นเหรออืมเราควรจะตรงไปนะแล้วก็จะเห็นตรงสามแยกมันจะเป็นทางเข้าสู่หุบเขานกฮูกตรงนั้นไงนละ่ะเอาละงั้นไปกันเลยอ๋อรอฉันด้วยสิพอดีต้องเรียบกันหน่อยนะเดี๋ยวจะข้ามมือซะ ถ้าพรุ่งนี้เธอไปเข้าค่ายกันก็นจะได้เรียนรู้อะไรอีกมากเลยเธอจะได้เรียนรู้วิธีดับไฟด้วยนะที่สําคัญเธอก็จะได้เรียนรู้วิธีช่วยเหลือเพื่อนเวลาที่เขาบาดเจ็บด้วยนะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าลืมว่าต้องเตรียมยาสํารองไว้ไปวันพุ่งน,นี้ด้วยจริงสิพรุ่งนี้เขาจะจัดงานพิเศษไว้ต้อนรับทุกคนด้วยรับรองสนุกแน่แน่วคืออะไรเหรอคะเป็นความลับเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเธอก็จะรู้กันเองถ้าหากตามไปทางนี้แล้วก็ จะมีกุญแจซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีลักษณะเหมือนผีเนาะอยู่ตรงไหนงั้นเหรออ๋ออ๋ออ๋ออยู่นั่นไงรอด้วยสิอ๋ออ๋ออยู่ไหนกันนะ กล่องสมบัตินี้ออกมาได้นะโอ้ว้ามันเป็นกล่องสมบัติจริงๆด้วยบางทีมันอาจจะมีไม้ถูกวพื้นเอาคำอยู่ข้างในก็เป็นได้นะเพื่อะไรของนายะมันจะต้องเป็นกล่องปริศนนี้ตั้งหากแล้วหือกล่องทองคำของฉันรอ้โอ้พลีนี่ ฉันว่านายฉันเก็บกุญแจเอาไว้จะดีกว่านะทําไมเหรอเพราะว่าถ้านายเก็บทั้งกุญแจและแผนที่เอาไว้แล้วนายเกิดไปหาสมบัติโดยไม่พาฉันไปด้วยขึ้นมาล่ะอะไรนะนี่นายคิดจะเอาสมบัติไปครองคนเดียวเลยงั้นเหรอพูดอะไรของนายเนาะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอะเพราะฉันไม่มีแผนที่นี่เนาะอืมก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะทิ้งกุญแจไว้ให้นายก็ได้นะแต่ว่าฉันจะต้องเก็บแผนที่ไว้แบบนั้นได้หรือเปล่าล่ะ อเอางั้นก็ได้เอาล่ะเราจะไปที่ไหนต่อกันดีล่ะ้ตาม,ามาฉันมาเฮลลี่หมของเราละไปหมดแล้วนะขอโทษนะจินว่ฉันจะทำความสะอาดให้ทีหลังนะเฮ้ยแปลกจังเลยมันหายไปไหนนะเฮลลี่ จะถึงได้แล้วนะเรามากันถูกที่แล้วไม่ใช่เหรอถ้างั้นทำไมไม่เอาแผ<ร>นที่ออกมาดูอีกรอบล่ะอ๋อเข้าใจแล้วแต่นายต้องหลับตาอเอาไว้ก่อนนะอืมฉันหลับตาก็ได้ฮะอ,อ,อพอตรงไปตามถนนของหุบเขาแล้ว<อ>ก็จะผ่านต้นไม้ยืนต้นตาอยู่ให้ตรงไปทางขวาเอาไว้แล้วจะเจอก้อนหินเป็นรูปช้างอยู่ฮะมีก้อนหินรูปช้างอยู่จริงด้วยก้อนหินรูปช้างอย่างนั้นเหรอ ยักษ์ฮู้โทษทีฉันบอกให้ได้หลับตาไว้ยังไงนะไายฟาาแล้วนะสมบัติจ๋าโทษทีฮะฮะอยู่นั่นเลยนะโทษทีจะต้องทิ้งสมบัติมาให้ได้โทษทีนะหาอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะยักษ์ฮู้ลองทงครับของฉันไม้ถูกเพื่อนทงครับของฉัน khi ai cũng mắc lái lại. อยบาทตื่นมาดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีรถติดดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดงานดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดแฟนดื่มแลคตาซอยพร้อมขุดใหม่อร่อยพร้อมประโยชน์ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีแลคตาซอยอร่อยมีคุณค่ามีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็นแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็นแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นยังไง พบขอบ้อมูลค c ิก l a k p r a s o i c o m เรียกทีมกู้ภัยเดี๋ยวนี้ว่าไงนะนาะยทำของที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้หายไปอย่างนั้นน่ะเหรอว่าแต่นายทำอะไรหายไปอย่างนั้นเหรอแผนที่สมบัติเนอะแผนที่ทสมบัติเหรอฉันตั้งใจว่าจะเล่นเกมล่าสมบัติหลังจากสอนเด็กๆแล้วนะสิอเอเฮลลี่ว่าแต่ว่าใช้ใส่กระดาษที่ดูเหมือนเศษขยะวางอยู่บนโต๊ะนั่นหรือเปล่าอ่ะอ๋อใช่แล้วเธอเห็นเหรอ ออคือคือว่าฉันคิดว่าเป็นขยะก,ก็เลยเอาไปทิ้งแล้วว่าไงนะฉันอยากจะทําให้มันดูเหมือนแผนที่สมบัติจริงๆต้องหากเล่วเ่้ยไม่รู้ไม่ชี้จริงๆด้วยขอโทษด้วยนะเฮลลี่อ๋อน่ข้าหนูกูุ้ภัยจินพูดค่ะจินก็เรื่องใหญ่แล้วเนาะมีอะไรเหรอคลีนนี่ตกลงไปตรงหน้าผาหุบเขานกคูกนะเข้าใจแล้วฉันจะส่งทีมกู้ภัยไปช่วยเกี่ยวนี้ลนะ เฮลลี่นายล่งหน้าไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยนะัไกลแล้วฮะอยู่หน้นไงลีนดีอมาแล้วเฮลลี่ไม่ต้องห่วงนะคลีนดี่หน่วยกู้ภัยกำลังจะมาช่วยแล้วล่ะอมาโน่แล้วไง เฮลลี่ทางนี้เลยพฮลลี่รอเดี๋ยวนะเฮลลี่จะฉันลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ละโรยแอมเบอร์แตฉันลงไปช่วยเตรียมกระเช้ากู้ภัยให้ทีนะเ<อ>กิดใจ<า>แล้วล รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเราจะพาเธอขึ้นไปอย่างปลอดภัยเองออขอบใจมากนะรอยดันกระเช้ากู้ภัยมาได้เลยเข้อใจแล้วพอลลี่อีกนิดนึงแล้วคอยก้าวเข้ามานะฉันกลัวเยอฮลี่ข้า้าข ข้างล่างให้ก้าวขึ้นไปเลยฉันก้าวไม่ออกไม่เป็นไรนะคลินี่นายต้องทำได้ช้าๆไม่ต้องรีบดีมากคลินี่อ๋อมันอันตรายมากเลยนะเนี่ยร้อยค่อยๆดึงขึ้นไปได้เลยได้เลย อะไรนะพวกเธอหาสมบัติกันเหรอเออนี่ไงล่ะว๋นี่แผนที่สมบัติของฉันนี่อ๋อต้องขอโทษพวกเธอจริงๆนะฉันแค่ทําเอาไว้เพื่อเล่นเกมล่าสมบัติกับพวกเด็กๆในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเองว่าไงนะโอ้ทั้งั้นนี่ก็เป็นของปลอมงั้นเหรอหูกล่องทองคําของฉันหมายถืเพื้นทองคำของฉันก็ด้วยอย่าเพิ่งโกรธเลยนะมันมีสมบัติอยู่จริงๆเนี่ยจริงๆเหรอ,หรอ นี่มันอาราบัามภาพนี่นะมันเป็นภาพที่มีความทรงจำของเมืองนี้อยู่ว้าว,ว,าวยอดไปเลยนะนั่นสินี่เป็นการประกวดครั้งแรกส่วนนี้ก็เป็นกีฬาสีของเราและภาพนี้พวกเรานี่นะ <c oughs> นี่น่ะเหรอสมบัติที่เธอบอกพวกเราเนอะเธอคิดว่าเมืองของเราเปรียบได้กับสมบัติล้ำค่างั้นเหรอใช่แล้วแอมเบอร์เธอฉลาดมากเลย เฮลลี่ทำอาลบ้าผ้าพวกนี้มาให้ทุกคนจริงๆเนะเหรอเป็นของขวัญที่ดีมากเลยล่ะเฮลลี่พวกเราแย่มากจริงๆที่เอาแต่โลภมากกันอยู่ได้น่าอายที่สุดเลยนั่นสิแต่ว่านี่นะเป็นความลับของเด็กๆทั้งสามคนนะฉันวางแผนจะเซอร์ไพรส์พวกเขาเข้าใจแล้วพวกเราเราเก็บว่เป็นความลับเองอา โชคดีจังเลยนะที่ตามหาแผนที่สมบัติเจอแล้วฉันโล่งใจมากเลยด้วยกันเลย นมถั่วเหลืองดื่มแลคโตซอย